เหล่ากาชาดจังหวัดสมุทรปราการ ออกรางวัลสลากกาชาดการกุศล ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด งานนมัสการองค์พระสมุทรเจดีย์และงานกาชาดจังหวัดสมุทรปราการ รางวัลที่ หนึ่ง รถยนต์กระบะ โตโยต้า Hilux Revo Smart Cab Z Edition สี่คูณสี่ สองจุดสี่ Entry A T ที่ร้านเหล่ากาชาดบริเวณหน้าสำนักงานเหล่ากาชาดจังหวัดสมุทรปราการ นางออนจิราสิริมงคล นายกเหล่ากาชาดจังหวัดสมุทรปราการ เป็นประธานตรวจวงล้อในการออกรางวัลสลากกาชาดการกุศล ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด งานนมัสการองค์พระสมุทรเจดีย์และงานกาชาดจังหวัดสมุทรปราการ โดยมีนายสมศักดิ์แก้วเสนา ปลัดจังหวัดสมุทรปราการ นายอำเภอทั้ง หก อำเภอ ตลอดจนหัวหน้าส่วนราชการ คณะกรรมการเหล่ากาชาดจังหวัดสมุทรปราการ และแขกผู้มีเกียรติ ร่วมเป็นสักขีพยาน ซึ่งได้รับความร่วมมือจากสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล มาเป็นผู้ดำเนินการออกรางวัล และกุลบุตรกาชาด กุลธิดากาชาด กุลบุตรกาชาดดีเด่น